คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสำราญจันทรพิทักษ์ให้คุณประเทืองมิรินทางกูลให้คุณรัตนายิ้มสำรวยให้คุณละเอียดสวงขันและให้คุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกูลกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกูลกิจกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จิตใจเนี่ยได้ ฉะนั้นมันเรียนมันฟังมันถาม ได้ความรู้ถูกได้ความเข้าใจถูกมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับเรามีทรัพยากรมีเงินมีทองอยู่ในมือมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ เวลาจะซื้อจะจับจ่ายสิ่งของมันก็จ่ายได้คล่องเพราะมีเงิน มีปัญหาเกิดขึ้นเราก็มีปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้ ไม่ถึงก็จะต้องไปฆ่าผู้อื่นฆ่าตัวเองแก้ไขปัญหาชีวิตหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็หมั่นฟัง หมั่นพิจารณาหาเหตุผล ยึดหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นที่พึ่งเป็นสรณะไม่ผิดหรอกครับ มั่นใจได้เลย นะ เมื่อได้ปัญญาได้ความรู้ถูกเข้าใจถูกไว้ในใจเยอะๆแล้ว เราก็เอาความรู้ถูกความเข้าใจถูก ที่มีอยู่ในใจเนี่ยนะ ทำให้เกิดปัญญามากขึ้นมากขึ้น ภาษาธัมมะเขาเรียกกันว่ามีโยนิโสมนสิการ ทุกครั้งที่มีโยนิโสมนสิการปัญญามันก็เกิดทุกครั้ง ถ้าไม่โยนิโสมนสิการปัญญามันก็ไม่เกิดนะท่านผู้ฟังขอให้รู้ไว้ด้วยเถอะ ถามว่าโยนิโสมนสิการมันเป็นยังไง เออ แหมคำพูดคำเนี่ยมันกำลังจะตายพรากจากจิตใจชาวพุทธไปแล้วนะ เพราะเหตุที่ว่าเราไม่ได้ค่อยนำมาใช้ไม่ค่อยได้พูดถึง นะแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินได้ฟังเท่าไหร่ด้วย โยนิโสมนสิการเนี่ยมันมาจากคำว่าโยนิโสนะ โยนิโสนี่แปลว่าแยบคายแปลว่าละเอียดแปลว่าถี่ถ้วนแปลว่ารอบคอบ นะโยนิโสนะ มนสิ มนสินี่แปลว่าในใจ การะหรือการเนี่ย นะหมายถึงการกระทำ ฉะนั้นโยนิโสมนสิการก็แปลว่าการกระทำจิตใจเนี่ยนะ ให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบให้ตรงตามความเป็นจริง นะการใส่ใจในอารมณ์ที่ปรากฏให้รู้ถูกเข้าใจถูกนั่นแหละครับเรียกกันว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าลงมีการใส่ใจต่ออารมณ์ให้ตรงให้ถูกต้องตามความเป็นจริงได้แล้วก็ ขอให้เข้าใจเถอะครับปัญญามันเกิด นะ ถามว่าจะไปมนสิการที่ไหนอ้าวในขณะเห็นไง เห็นทีหนึ่งก็มีโยนิโสมนสิการซะบ้างได้ยินได้ฟังครั้งหนึ่งก็มีโยนิโสมนสิการเสียบ้าง รับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสก็มีโยนิโสมนสิการเสียบ้าง แม้แต่ความคิดที่เกิดขึ้นในใจ นะไม่ว่าจะเป็นกุศล นะหรือจะเป็นอกุศลก็ตาม ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ย เราก็มนสิการใจให้มันตรงความเป็นจริง โลภะเกิดก็รู้ว่าอ๋อนี่โลภะเกิดแล้ว โทสะเกิดก็ให้รู้ว่าอ๋อนี่โทสะเกิดแล้ว โมหะเกิดก็ให้รู้ว่าอ๋อนี่โมหะเกิดแล้ว ให้รู้ว่าทั้งโลภะหรือโทสะหรือโมหะเนี่ยเป็นนามธรรม เกิดขึ้นในจิตใจ แล้วก็อย่าไปยึดอย่าไปถือ นะว่าเราโกรธเราพอใจเราไม่พอใจ เพราะความเป็นเรานี่มันเกิดจากความรู้ผิดเข้าใจผิด นะต้องให้รู้ความเป็นจริงลึกลงไปด้วย สภาวะความเป็นจริงของท่านทั้งหลายรวมถึงตัวเราด้วยเนี่ยนะ ความเป็นจริงมันมีแต่รูปกับนาม เนี่ยต้องเอาหลักวิปัสสนามาใช้ ให้รู้ความเป็นจริงทำใจให้ตรงกับความเป็นจริงฝึกใจ นะให้รู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอปัญญามันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เรื่องของคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนั้น เยอะมีจำนวนมากมาย นะ ก็ค่อยๆศึกษากันไป นะวันวันหนึ่งก็เก็บความรู้เก็บความเข้าใจใส่ใจกันไว้ เมื่อได้ความรู้ได้ความเข้าใจแล้วเราก็จะได้นำไปใช้กันนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ว่า อัตตทัตถัง ปลัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปเย อัตตทัตถะมะพิญญายะสทัตถะปสุโตสิยา นี่แปลว่าบุคคลไม่ควรพลาดประโยชน์ของตน เพราะประโยชน์ผู้อื่นแม้จะมาก รู้จักประโยชน์ของตนแล้ว พึงขวนขวายในประโยชน์ของตน นะอันนี้ก็ พระพุทธเจ้าตรัสนะ ในขุททกนิกาย ธรรมวรรคนะว่าในเรื่องของ การแสวงหาประโยชน์ ก็จริงๆนะครับ เราเนี่ย ถ้าเราทำลายประโยชน์ของตนเองเสียแล้วแล้วก็ ให้ทำความดีอะไรต่ออะไรกับใครแล้วก็ หาได้เป็นผู้ประเสริฐไม่นะ ขออย่างเดียวอย่าได้ทำลายประโยชน์ของตน ประโยชน์ของตนพึงจะได้เนี่ย นะ มีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว ถามว่าประโยชน์ของตนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่า ประโยชน์ของตนนี่ มีอยู่สามระดับ นะ ลองลองฟังดู ประโยชน์ของตนระดับที่หนึ่ง เรียกกันว่า เอ่อ เรียกกันว่าทิฏฐธรรมิกตประโยชน์อ่า ประโยชน์ของตนนะ ทิฏฐธรรมิกประโยชน์ มีอยู่สี่ประการ หนึ่งมันแสวงหา เรียกเนี่ยอุทานสัมปทา มันแสวงหาอย่าขี้เกียจ แสวงหาอะไร ก็แล้วแต่สิสิ่งที่ดีที่งามแล้วก็ แสวงหาไป เนี่ยการทำงานประกอบอาชีพ นะ หน้าที่ในการที่จะต้องทำมาหารับประทานก็อย่าได้เกียจคร้านเป็นหลัก ให้มีความ มันแสวงหาเนี่ยเป็นหลัก นะต้องมีความขยันหมั่นเพียรอดทนต่อหน้าที่การงานของตน เนี่ยนี่ประโยชน์ที่หนึ่งนะ ประโยชน์ที่สองก็คืออารักขสัมปทา นั่นก็คือ เมื่อได้สิ่งที่ตนได้แสวงหามาด้วยความทุกข์ยากลำบากแล้ว หรือจะไม่ลำบากก็ตามเมื่อแสวงหามาได้แล้วก็ต้องรู้จักรักษา นี่คืออารักขสัมปทา ประโยชน์ของตน ประการที่สามก็คือ คบคนที่ดี คบมิตรที่ดี คนไม่ดีคนชั่วอย่าไปคบมัน นะคบคนพาลพาลก็จะพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตก็จะพาไปหาผล ผลในที่นี้หมายถึงผลดี ฉะนั้นการจะคบค้าสมาคมก็ ต้องรู้ ว่าเราจะต้องคบแต่เฉพาะคนที่ดีมีศีลธรรม นะ และประการสุดท้ายในส่วนของทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ก็คือเลี้ยงชีวิตของเรา พอ พอดีไม่ฝืดเคืองนักไม่ฟุ่มเฟือยนักซึ่งเรียกกันว่าสมชีวิตา นี่ประโยชน์ของตนส่วนที่หนึ่งนะ เออ และประโยชน์ของตนส่วนที่สองยังมีอีก นะ เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้นะ ว่าชีวิตเราเนี่ย จะต้องแสวงหาประโยชน์ นะในส่วนของตน ในส่วน ของตนนี่ก็ ขั้นที่หนึ่งประโยชน์ในปัจจุบัน นะประโยชน์ในภายภาคหน้ายังมีอีกครับ ซึ่งเรียกกันว่าสัมปรายิกถประโยชน์ นะ สัมปรายิกถประโยชน์ก็มี หนึ่งจาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วย การบริจาค ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วย ศรัทธา สัมปทา ถึงพร้อมนะ มันแสวงหาอันนั้นเป็นส่วนของปัจจุบัน เนี่ยครับบางทีเราก็ สับสนเหมือนกัน ว่าเอ๊ะการแสวงหาประโยชน์นี่เป็นอย่างไร ก็ฝากไว้นะครับ เรื่องของประโยชน์นี่เราจะต้องแสวงหาไว้ให้ได้ ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธาศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยบริจาค และก็ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วย มีปัญญา นี่ประโยชน์ในภายภาคหน้า จึงเรียกว่าสัมปรายิกถประโยชน์เราก็ต้องแสวงนะ ศรัทธานี่เป็นหัวใจสำคัญนะท่านผู้ฟัง อย่ามองข้าม เพราะบุญกุศลจะเกิดขึ้นแก่ตัวเราได้นี่ ต้องอาศัยศรัทธา คือเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เนี่ยศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อ่า มีความเชื่อถือ ในเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม อันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่มีศรัทธาเป็นหัวเรือใหญ่แล้วก็ ลัทนาวาชีวิตจะแล่นไปในทิศทางที่มืดที่บอด นะซึ่งจะเป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ความยากความลำบาก ทั้งๆที่เรานี่ก็ไม่อยากจะเจอหรอก แต่มันต้องเจอ เพราะขาดศรัทธา ที่ทำไว้ในอดีต ฉะนั้นในปัจจุบันนี่ มันนะครับสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ต่อพระรัตนตรัย และศรัทธาต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธาต่อพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นะเรื่องนี้สำคัญมากต้องอาศัยนะครับ อาศัยศรัทธาเป็นหัวเรือใหญ่ นำรัตนาวาชีวิต มุ่งตรงสู่พระรัตนตรัย ยึดถือคุณของพระพุทธเจ้า นะยึดถือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยึดถือ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นะที่ว่ายึดนี่ก็หมายถึงว่า จิตใจของเรานั้น ให้น้อมถึงพระรัตนตรัย เป็นที่เกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยว อย่าทิ้งพระพุทธเจ้า นะอย่าทิ้งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้านี่เป็นโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก นะแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ประเสริฐ ไม่มีกิเลสเจือปน มีแต่ให้เกิดความรู้ถูกเข้าใจถูก นะแค่สองประการนี่ก็อุ่นใจได้แล้ว หัวใจของเรานี่มีคุณของพระพุทธเจ้า เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือ ใจของเรานี่ มีธัมมะอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือกัน ถ้าลงจิตใจเกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวในคุณของพระรัตนตรัย รวมถึงพระสงฆ์สาวกด้วยนะ ก็เป็นที่มั่นใจได้ครับ ท่านจะประกอบทำมาหารับประทาน มีอาชีพการงาน ใดๆก็ตาม ถ้าลงหัวใจมีพระรัตนตรัยอยู่ในใจแล้วก็ มีความสุขครับมีความเจริญ มั่นใจได้ ท่านไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะไรอีกแล้ว ขอให้ศึกษาให้ดีเถอะครับ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยดีอย่างไร พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ดีอย่างไร พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านี่ดีอย่างไร ศึกษาซะให้เข้าใจ นะผมก็มีความคิด เนี่ยหลายท่าน ถ้าผมพูดเข้าท่านผู้ฟังคงจะเห็นด้วย ว่าทุกวันนี้ นะการศึกษาเรื่องประวัติของพระพุทธเจ้า นะมักจะเบนเข็มทิศไปในสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกต้องกันเท่าไหร่ ทำยังไงจึงจะให้มีการศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็ถูกต้องด้วย อันนี้แหละครับ เป็นห่วงใย ถ้าเราไม่รู้ ประวัติของพระพุทธเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร ศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าก็ไม่มีนะ ถ้าลงศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าไม่มี และจะมาศรัทธาต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างไร ได้เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นศรัทธาเหมือนกับไฟไหม้ฟางวืดเดียว แล้วศรัทธาประเภทที่ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าว่าเป็นใครมีดีอย่างไรนี่ จะเป็นศรัทธาของคนที่ นะเรียกกันว่า เพราะมีความทุกข์เกิด ได้พระธรรมคำสอนของพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วทำให้เกิดความสุขได้ เพราะนั้นคนประเภทนี้ก็จะมีศรัทธา นะมีศรัทธาต่อเมื่อ มีความทุกข์ไหลมาท่วมทับ แล้วก็ได้อาศัยคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยปฏิบัตินะ เพราะนั้นก็เวลามีความทุกข์ก็จะคิดถึงพระธรรม พอมีความสุขก็ลืมนะลืม ฉะนั้นศรัทธาที่ไม่รู้ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าเนี่ย เนี่ยเป็นศรัทธาที่ไม่มั่นคง แต่คนที่รู้ชีวประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ประวัติของพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้ารู้ประวัติพระสงฆ์สาวกของพุทธเจ้าเนี่ย จะมีศรัทธามั่นคง ใจจะมั่นคงต่อพระรัตนตรัย ใครจะมาว่าใครจะมาโจมตีใครจะมาเสียดสีใครจะมาให้เรา นะรู้ผิดเข้าใจผิดนี่ ยากครับ ยากเลย เพราะนั้นหนทางที่ดีนะ พยายามครับ หาศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นให้ได้ เรียนรู้ทำความเข้าใจกันไว้บ้าง นี่ผมก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้ ก็เลยบรรยาย นะประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตั้งยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วมั้งนะ ยี่สิบกว่าชั่วโมง อยากรู้อยากเข้าใจก็ลองฟังเถอะครับ ข้อมูลต่างๆก็น้อมนำ มาจากพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาจารย์ และเราก็จะได้รู้ความเป็นไปของชีวประวัติของพระพุทธเจ้านะ นะพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าเบื้องต้นของศรัทธานี่ มันจะต้องมี ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ก่อน เมื่อไรเรามีศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แล้วนี่ นะศรัทธาต่อพระธรรมศรัทธาต่อพระสงฆ์ก็จะแน่นเลยทีเดียว ก็ในส่วนของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องอาศัยประวัติของพระพุทธเจ้าศึกษา และในส่วนของพระธรรมล่ะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะเริ่มกันตรงไหน ถ้าจะมองกันในแง่ของการปฏิบัติ นะ ก็ต้องเริ่มกันที่ศีลนะนะรักษาศีลสมาทานศีล ดังที่ผมได้เชิญชวนท่านผู้ฟังว่าทุกเช้านี่นะ เราควรจะสมาทานศีล จะเป็นศีลห้าศีลแปดอุโบสถศีลก็ตาม ขอให้มีนะ นะชีวิตตื่นอยู่กับศีลเนี่ยดี ตื่นขึ้นมาก็ให้มีศีลสมาทานศีลเอาไว้ในใจ สบายด้วยครับ ศีลเนี่ยเป็นบุญ เนี่ยใครมีบุญก็แสดงว่าคนนั้นมีศีลหรือใครมีศีลคนนั้นก็มีบุญ นะอยู่กับบุญนี่อุ่นใจมีความสุข ขอให้จิตคิดถึงบุญ นะก็คือคิดถึงศีลไว้เสมอ ใครสมาทานศีลห้าแล้วก็นั่งยิ้มสบายใจ นะเพราะเหตุที่ว่าใจของเรานั้น มีศีลเป็นที่เกาะ มีศีลเป็นที่ยึดเหนี่ยว แต่ถ้าลงมี ศีลเป็นที่เกาะมีศีลเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้แล้วก็ เอาเป็นที่มั่นใจได้ละ นะว่าเรามีที่พึ่ง เออเราเนี่ยมีที่พึ่ง สำคัญนะครับพูดถึงเรื่องที่พึ่งเนี่ยอย่ามองข้ามนะ เพราะเหตุที่ว่าชีวิตของเรานี่ ไม่ผิดอะไรกับคนเดินทาง เนี่ยเราเดินทางเนี่ยมีอะไรเป็นที่พึ่งที่เกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยว เราข้ามฟากข้ามเรือนี่มีอะไรเป็นที่เกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยว นะทุกอย่างครับ นะทางเดินของร่างกายก็ยังมีที่เกาะมีที่ยึดเหนี่ยว ทางเดินของชีวิตก็ต้องมีที่เกาะมีที่ยึดเหนี่ยวเหมือนกัน นะฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยศึกษาให้เข้าใจ นะเริ่มปฏิบัติกันที่ศีล มีศีลและให้มีเมตตาปรารถนาดีต่อบุคคลทั้งหลายต่อสัตว์ทั้งหลาย นะมีเมตตาดีแล้วก็ฝึกให้มี สติมีปัญญา สตินี่เป็นธรรมชาติที่ระลึกถึงอารมณ์ที่ดี นะ แล้วก็ปัญญาก็รู้ความเป็นจริงตามที่สติระลึกถึงนั่นอีกทีหนึ่ง ทั้งสติและปัญญานี่ นะเป็นที่พึ่งของชีวิต นะไงๆก็ต้องพยายามนะครับ ฝึกจิตใจให้เป็นคนมีสติมีปัญญาไว้เสมอทีเดียว มีศรัทธามีสติมีปัญญามีความเพียรมีจิตใจมั่นคงนี่ เป็นหลักปฏิบัตินะฮะ เป็นหลักปฏิบัติเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าจะเริ่มต้น ของเรื่องธัมมะ ในภาคปฏิบัติให้เริ่มต้นที่สมาทานศีลห้า ถ้าจะศึกษาเรื่องธัมมะ นะให้เกิดประโยชน์ให้รู้แจ้ง ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธัมมะชื่อว่าอะไร พระพุทธเจ้าแสดงธัมมะ ครั้งแรกชื่อว่าอะไร พระพุทธเจ้า นะแสดงธัมมะครั้งแรก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังด้วยศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกูลกิจรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกูลกิจการในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสำราญจันทรพิทักษ์คุณประเทืองมิลินทรางกูล คุณรัตนายิ้มสำรวยคุณละเอียดสวงขันคุณอุไรวรรณสุนทรบาลัย และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่อ อกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย